ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เวสมงสุบอนพี่น้อง พี่น้องทางสปลาวครับ พาพี่น้องมายามกระบังพี่น้อง สิมานบ่ มาหลุนมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง โอ้น้ำไหลแห้ง มิดจัดพี่น้องเห็นหลอบบ่
เห็น
ยามกระบังบ่มันก็ยามรอบพี่น้อง เห็นปลาบ่
เห็น ดีดองดองอยู่
คือขาดหูใหญ่แท้
ถ้ามันเห็นยะ เป็นตาตีปากนี่
โอ้ สามสองหนึ่งไป เออ โอ้บ่ได้ยกด้นกันนักเลยพี่น้อง อืมถือแล้วครับถือแล้วถือแล้ว กระซุบกระซุบ พี่น้อง มัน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  นี่ครับพี่น้อง หนึ่งแต้ม ออกซะละนั่น โอ๊ต ข้ามโคกจะได้มาพี่น้องเอ้ย อ่ะ หนึ่งแต้มพี่น้อง แต้มหนึ่งแต้ม กาตัวหนึ่งครับ เราดีบ่ถือถือเราห่าง นี่ครับพี่น้องปากกาตัวหนึ่ง ให้ใจใส่กล่องได้มานี่ อืมพี่น้องปลาบูตัวหนึ่งครับ ยกจนไรยังพอตัวหนึ่ง ครับปลาบู นี่ครับพี่น้องปลาบูตัวหนึ่ง ยามกระบังว่าใดก็มาหายามหลอบต่อเด้อพี่น้องเอ้ยกระบังบ่ถือข้อโต นี่ครับปัดกระสูบตัวหนึ่ง เก่งตัวหนึ่งพี่น้อง สอง สาม นี่ครับ ปากกาตัวหนึ่งพี่น้อง ปลาบูครับ สองบู ปลากระบังบ่ได้พ่อโต้พี่น้อง ครับผมมื้อนี้ลาพี่ลาน้องซ้ำนี้ครับ นี่ครับพี่น้องมื้อนี้ได้ซ้ำนี้แหละครับ พอได้แล้วแรงอยู่พี่น้อง ครับ ครับผมลาพี่ลาน้องซ้ำนี้ครับมื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องมื้อนี้สวัสดีครับ ปลากระบังบ่ได้พ่อโตพี่น้อง